สวัสดีครับพบกับน้ากบลบกับปลาอีกแล้วนะครับวันนี้น้ากบลบกับปลาจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ตำบลแสมสารนะครับ รีสอร์ทที่น้ากบจองไว้นะครับ ก็คือบ้านชมทะเลรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมรีสอร์ทด้วยกันนะครับ สำหรับบ้านชมทะเลรีสอร์ทนะครับก็ อยู่เลยจาก ตลาดแสมสารนะครับ มาประมาณสองกิโลเมตรนะครับ ก็เข้ามาถึงก็จะเจอที่พักติดริมทะเลนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมที่พักก่อนเลยนะครับ ที่พักที่ติดทะเลนะก็จะเป็นห้องเป็นห้องแถวเรียงนะครับ ก็จะมีทั้งหมด หกห้องด้วยกันนะครับ นะครับนี่ห้องติดริมทะเลก็จะสองห้องนี้นะครับ ตอนนี้ยังมีแขกพักอยู่นะครับกำลังจะเช็คเอาท์ในช่วงบ่ายโมงนะครับ ครับส่วนห้องที่ สองนะครับก็จะประกอบไปด้วยเตียง ทั้งหมดสามเตียงด้วยกันนอนพักได้สามคนนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราเจ้าหน้าที่เปิดห้องก่อนค่อยรีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับห้องสองห้องสามนะอันนี้ห้องสามห้องสี่ ห้องห้า ห้องหก นี่นะครับ ก็ด้านหลังนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ มีต้นไม้สวยงามอยู่ ด้านหลังด้วยนะครับมีชิงช้าให้นั่งถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีที่พักอีกนะครับ ด้านบนก็ประกอบไปด้วยสามห้องด้วยกัน อ่าประมาณสี่ห้องครับ ราคาน่าจะใกล้เคียงกัน ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย บาทนะครับพักได้สามคนนะครับ ส่วนมาถึงบริเวณนี้ก็มาติดต่อ สอบถามที่เคาน์เตอร์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีบริการ กาแฟสดนะครับเครื่องดื่มอาหารมาม่านะครับ คัพนูเดิลต่างๆนะครับอ่ะมาดูบริเวณหน้ารีสอร์ทมั่งครับ ครับ หน้ารีสอร์ทก็จะมีศาลาใหญ่นะครับอยู่ประมาณ สี่ห้าโต๊ะนะครับนี่โต๊ะใหญ่อยู่บริเวณนี้ก็มีนะครับ ส่วนที่ข้างหน้าชายหาดนะครับ ก็จะมีโต๊ะให้นั่ง ทานอาหารทะเลได้นะครับมีหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าโต๊ะมีโต๊ะใหญ่หนึ่งโต๊ะนะครับ ก็เหมาะกับมาปิ้งย่างริมทะเลนะครับที่หน้ารีสอร์ทนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวพาไปชมชายหาดหน้ารีสอร์ทนะครับ สำหรับรีสอร์ทแห่งนี้นะครับมีชายหาดเล็กๆนะครับให้เราเล่นน้ำทะเลได้ด้วยนะครับ ก็ยาวประมาณ น่าจะประมาณสามร้อยเมตรด้วยกันนะครับแต่ว่าด้านนู้นจะเป็นรีสอร์ทข้างๆนะครับก็รีสอร์ทของเราก็ด้านหน้าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงร้อยเมตรนะครับ นะครับสามารถเล่นน้ำตกหมึกตกปลาได้นะครับ ก็วันนี้น้ากบมีโอกาสที่จะ ตกปลาด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะประกอบเบ็ดแล้วก็จะทำการตกปลาหน้ารีสอร์ทนี้ได้ ด้วยนะครับ นะครับ ส่วนเดี๋ยวมาดู อ่าพี่เขายิงปลานะครับอันนี้มียิงปลา ใต้น้ำนะครับ อาจจะดูนะครับ พี่ยิงปลาได้เหรอครับ พี่ขอดูหน่อยดิ อันนี้อันนี้พี่เขายิงปลาทะเลมานะครับ นี่นะครับ โอ้ปลาเก๋า อันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับ
สุดตลาด
กุดตลาดนะครับ
กระเป๋าสุดตลาด
เก๋าสุดกุดตลาดดำลึกไหมฮะ หรือต้องออกเรือไป
ออก แนะนำตามแนวปะการังดำๆ
อ๋อเนี่ยเหรอครับแถวนี้เหรอ นี่นะครับพี่เขาเพิ่งกลับมาจากทะเลนะฮะนี่ ได้ปลาเก๋ากุดตลาดบานเลย มีปลากระบอกด้วยครับ
ระวังปลาระวังมันทิ่มนะระวังปลากระเบนทิ่มนะ
กระเบนก็มีเหรอ อ๋อ มีปลาอะไรอีกคุดเหรอ เขาเรียกปลาอะไรกระพงดำ
พุทธแล้วแต่
อ๋อโหนี่ปลากระเบนเยอะเลยนะนี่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 โอเคนะครับนี่ โอ้รวยเลยครับวันนี้ขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ อันนี้นะครับเดี๋ยว ผมก็อยากดำน้ำเหมือนพี่เขาแต่ว่า วันนี้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์ตกปลาอย่างเดียวตกปลาตกหมึกนะครับ ก็ในระหว่างที่รอเพื่อจะไปดำน้ำที่เกาะแสมสารตรงนู้นนะครับ ก็เราได้รอบสามโมงถึงหกโมงเย็นนะครับสามชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยว หลังจากที่น้ากบได้ไปดำน้ำนะครับเดี๋ยวก็จะรีวิวให้เพื่อนๆชมในคลิปถัดไปนะครับโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้คือบรรยากาศ ชายหาดของตำบลแสมสารนะครับ เราได้พักบริเวณที่มี ชายหาดหน้ารีสอร์ทนะครับคือบ้านชมทะเลรีสอร์ทนะครับค่อนข้างจะเป็นหาดส่วนตัวเลยนะครับ ส่วนรีสอร์ทข้างๆก็เต็มเหมือนกันนะครับไปยันนู่นเลยนะครับวันนี้เป็นวันที่สิบห้านะครับ ช่วงสงกรานต์หยุดยาวนะครับ ทุกคนมาพักผ่อนที่ทะเลนะครับ หมึกที่เราตกได้นะครับตกได้ที่ตลาด ครับตอนนี้ครอบครัวของเราก็มาปิ้งย่างทะเลริมชายหาดนะครับ เดี๋ยวไปชมด้วยกันนะว่าเรามีเมนูอะไรกันบ้างนะครับ โอ้โหปูล้วนเลยเหรอครับ อ๋อปลาหมึกสุกแล้วนะครับนี่ปลาหมึก นี่นะครับปลาหมึกปลาหมึกที่เราตกได้ที่ตลาดเนาะ ตกเสียตังค์ประมาณสามร้อยกว่าบาทถึงจะได้มานะครับการตกในชายหาดหรือตกบนเรือก็ไม่ได้นะครับ เราก็เลยตกกุ้งตกปู แล้วก็ตกปลาหมึกที่ตลาดแสมสารมาแทนนะครับ โอเคพ่อครัวกำลังหั่นเลยนะครับหิวแล้วนะน้ำลายสอเลยนะ
น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
ครับนี่ปลาหมึกศอกนะครับที่ตกได้จากชายหาดเมื่อกี้นะครับ โม้ครับล้อเล่น อันนี้คือ ตกได้จากตลาดแสมสารนะครับ สองตัวโลนะครับตัวใหญ่มาก โอเคเดี๋ยวเราจะไปปิ้งย่างกันนะครับ โอเคตามมาเลยนะครับช่างภาพ ตัวที่หนึ่งโอ้ เต็มที่ย่างเลยสุดยอดใหญ่มาก โอเค สวัสดียามเช้าที่บ้านชมทะเลรีสอร์ทนะครับ ก็ในช่วงเช้า น้ำทะเลขึ้นมาถึงริมตลิ่งแล้วนะครับ ก็อีกสักครู่นะครับทางรีสอร์ทนะครับจะจัดอาหารเช้าให้พวกเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ของรีสอร์ทเนี่ยที่พักลูกค้าเข้ามาเต็มเลยนะครับ ที่พักเต็มเลยนะวันนี้นะครับดูที่จอดรถ ครับไม่มีที่ว่างเลยนะครับ ทุกห้องเต็มหมดนะครับในช่วงวันที่สิบห้า สิบหกนะครับ เป็นช่วงหยุดยาวสงกรานต์นะครับ สำหรับอาหารเช้านะครับจะ มีกาแฟ ข้าวต้มนะครับเดี๋ยวสักครู่ข้าวต้ม จะ เตรียมไว้ให้พวกเรานะครับเดี๋ยวทานกาแฟชม ชายทะเลไปก่อนนะครับ